หนูน้อยที่น่ารักทุกๆคนจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะจ๊ะ หนูน้อยพร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราไปเริ่มกันเลยจ้ะ
ทักษะที่หนึ่ง เรื่องตบมือร่วมจังหวะในกิจกรรม
ณ โรงเรียนแสนสนุกที่เต็มไปด้วยหนูน้อยน่ารักมากมาย มาร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะทางสังคมพร้อมๆกันอย่างสนุกสนาน อ้าว หนูน้อยทุกๆคนจ๊ะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงและตบมือร่วมจังหวะกับเพลงของเรากันนะจ๊ะ หนูน้อยจ๊ะ ยกมือขวาขึ้นมาระดับอกของเรา อ่ะ แล้วเราก็ยกมือซ้ายขึ้นมาระดับอกเหมือนกัน จากนั้นนำมือขวาและมือซ้ายมาประกบกันให้เกิดเสียง อย่างนี้เรียกว่า ตบมือ เรากางมือออกและตบมือเข้าไปซ้ำๆ ทุกคนดูคุณครู แล้วเรามาตบมือพร้อมๆกันอีกครั้งนะ อ่ะ ยกมือขวาและยกมือซ้าย กางมือไว้ระดับอก
ยกมือขวา และยกมือซ้าย กางมือไว้ระดับอก
ยกมือขวา และยกมือซ้าย กางมือไว้ระดับอก
แล้วก็ตบมือ
แล้วก็ตบ
หนูน้อยทุกๆคนเก่งมากเลยค่ะ งั้นเรามาตบมือแล้วนับหนึ่งพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อ่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะ หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม
ต่อจากนี้หนูน้อยทุกคนดูคุณครูแล้วตบมือตามจังหวะตามคุณครูนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง
เรามาตบมือพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนูน้อยทุกๆคนเก่งมากเลยค่ะ งั้นพวกเรามาตบมือเข้าจังหวะกับเพลงลูกสัตว์พร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ
ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าก๊อกก๊อกก๊อกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
แล้วหนูน้อยทุกคนอยากมาสนุกกับพวกเราหรือเปล่าเอ่ย งั้นเรามาตบมือร่วมจังหวะพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
ร้องจิบจิบจิบลูกวัว
มือขวาและยกมือซ้ายกางมือไว้ระดับอก
ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าก๊อกก๊อกก๊อกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าก๊อกก๊อกก๊อกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูด
หนูน้อยทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ทักษะที่สองเรื่องการแบ่งของเล่นให้เพื่อนเล่น
หนูน้อยทุกๆคนจ๋ารู้ไหมเอ่ยว่าการแบ่งปันคืออะไร การแบ่งปันคือการให้หรือให้ยืมของเล่นของเราแก่เพื่อนไปส่วนหนึ่ง เพื่อให้เพื่อนได้เล่นของเล่นด้วยกันจ้ะ ณ โรงเรียนแสนสนุกที่เต็มไปด้วยหนูน้อยน่ารักมากมาย มาร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะทางสังคมพร้อมๆกันอย่างสนุกสนาน น้องพีพีจ๋าทำอะไรอยู่เอ่ย สนใจมาเล่นของเล่นกับคุณครูไหมจ๊ะ
อยู่ไหนครับคุณครู ผมอยากเล่นด้วยคนครับ ว้าว มีแต่ของน่าเล่นทั้งนั้นเลย
นี่จ้ะ มีเยอะแยะเลย ลูกเป็ดตัวนี้เป็นของเล่นของคุณครูนะจ๊ะ ส่วนรถยนต์คันนี้คุณครูยกให้เป็นของน้องพีพีนะจ๊ะ
ขอบคุณครับคุณครู
คุณครูแบ่งของเล่นให้น้องพีพีเล่นแล้ว น้องพีพีอย่าลืมแบ่งของเล่นให้เพื่อนเล่นด้วยนะคะ
ครับผม <laughs> วินวิน วิน วิน
อ้าว พีพี เธอกำลังเล่นอะไรอยู่อ่ะ
อ้าว นัตตี้ มาเล่นของเล่นตรงนี้ด้วยกันสิครับ
งั้นนัตตี้ขอเล่นด้วยคนนะจ๊ะ
นัตตี้ พีพีให้นัตตี้ยืมเล่นนะครับ
ว้าว ขอบคุณนะจ๊ะพีพี
กาบกาบ กาบกาบ
พีพีจ๊ะ นัตตี้ขอเล่นลูกเป็ดน้อยบ้างสิจ๊ะ
อืม ได้สิ เราให้นัตตี้ยืมของเล่นของเรานะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะพีพี
หนูน้อยทุกคนกำลังเล่นของเล่นอยู่หรือเปล่าเอ่ย ถ้ากำลังเล่นอยู่ แบ่งของเล่นให้คุณครูเล่นด้วยสิคะ อ่ะ หนูน้อย ให้คุณครูยืมเล่นเหรอจ๊ะ ขอบใจมากจ้า หนูน้อยทุกคนอย่าลืมแบ่งปันของเล่นให้เพื่อนๆเล่นด้วยนะจ๊ะ
ทักษะที่สาม เรื่องการเข้าแถว
หนูน้อยทุกๆคนจ๊ะ รู้ไหมเอ่ยว่าการเข้าแถวคืออะไร การเข้าแถวคือการยืนเรียงกันเป็นแนวอย่างเป็นระเบียบจ้า รุ่งเช้าวันใหม่อันแสนสดใส ณ โรงเรียนแสนสนุกที่เต็มไปด้วยหนูน้อยน่ารักมากมาย มาร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะทางสังคมพร้อมๆกันอย่างสนุกสนาน อ้าว เด็กๆจ๊ะ มาหาคุณครูทางนี้หน่อยจ้า หนูน้อยทุกๆคนจ๊ะ มาเตรียมตัวเข้าแถวรับนมกันด้วยนะจ๊ะ หนูน้อยทุกๆคนเดินมาหาคุณครูสิจ๊ะ คุณครูจะสอนให้นะจ๊ะ ว่าการเข้าแถวรับนมจะต้องทำอย่างไร
ผมจะต้องทำยังไงครับคุณครู
หนูจะต้องทำยังไงคะ คุณครู
ผมจะต้องทำยังไงครับคุณครู
พวกหนูจะต้องทำไงคะคุณคร
ทำยังไงคะคุณครู
ู หนูน้อยทุกๆคนจ๊ะ ยกแขนของตัวเองขึ้นมา แล้วยื่นไปข้างหน้าตามคุณครูนะคะ อ่ะ ยกแขนขวาและยกแขนซ้ายยื่นไปข้างหน้าแบบนี้นะจ๊ะ ลองทำแบบนี้ตามคุณครูนะคะ ยกแขนขวาแล้วตามด้วยแขนซ้าย หนูน้อยทุกๆคนทำถูกต้องแล้วจ้ะ ต่อจากนี้เราเดินไปจับที่ไหล่ของเพื่อนคนข้างหน้านะจ๊ะ
นัตตี้เขาต่อนัตตี้นะจ๊ะ
ได้เลยจ้า
พีพี เราขอต่อแถวพีพีนะครับ
ได้เลยครับ
เก่งมากจ้ะ หนูน้อยทุกคน ตอนนี้แถวของพวกหนูๆก็ตรงแล้วนะจ๊ะ เอามือลงได้จ้า แบบนี้ใช่ไหมคะคุณครู
แบบนี้ใช่ไหมครับคุณครู
ถูกต้องแล้วจ้า นี่จ้ะ นมกล่องของน้องพีพี เด็กๆเข้าแถวได้ถูกต้องแล้วค่ะ หนูน้อยทุกคนเก่งมากเลย หนูน้อยทุกคนรู้วิธีเข้าแถวอย่างถูกต้องแล้วใช่ไหมเอ่ย อย่าลืมปฏิบัติให้ถูกต้องนะจ๊ะ